วันนี้น้ำนะคะมาที่คลินิก Dr.TATTOF นะคะ สาขาพรอมินาดค่ะ มาลบรอยสักกับคุณหมอค่ะ ประมาณอายุ 19 ค่ะ เด็กมาก ช่วงแขนค่ะเป็นลายแรกเลย มีตรงนี้ค่ะ แล้วก็หน้าอก แล้วก็ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ ค่ะ ก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นมันมีประกวดช่างก็แบบแนะนำว่าเนี่ยมีประกวดสนใจไหม แล้วก็มันเป็นความประทับใจตรงที่ว่า เรา ไม่เคยสักนานขนาดนี้ประมาณ 7 ชั่วโมงได้ค่ะ แล้วเราก็ได้ขึ้นไปยืนโชว์สวยๆบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือความประทับใจอย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็ช่างเขาก็เต็มที่กับรอยสักอันนี้ด้วยค่ะ ที่มา Dr.TATTOF นะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดค่ะ อันนี้ไปดูรีวิวมา แล้วก็มีคนแอบกระซิบมาว่าที่เนี่ยไม่เจ็บเลยค่ะ แล้วก็น้ำนะคะ รอยสักน้ำก็จะมี เม็ดสีแดง สีฟ้า สีเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่เขาลบได้ออกได้ดีไม่เป็นแผลเป็นด้วยค่ะ ตอนแรกคิดว่าเจ็บมากๆนะคะ แต่ว่าไม่เจ็บเลยค่ะ แล้วก็คุณหมอมือเบาด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากมาลบที่นี่นะคะค่ะไม่ว่าจะเป็นรอยสักเล็กหรือใหญ่นะคะ เขาลบเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ มาที่นี่เลยนะคะ Dr.TATTOF สาขา The Promenade ค่ะ